ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะวันนี้ผมแบบนาวนี้นะผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับของเกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะครับไปเพื่อการเสียเวลานะเราจะไปเริ่มกันเลยละกันนะครับมาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับคือมี emote mythic ใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็เพลงสุดอลังการ อ้าวเพลง bug ไปแล้วนะครับ ก็คือเพลงหายอันนี้ก็ทุกคนไปดูกันเอาเองแล้วกันนะ <laughs> นะครับแล้วก็มีตัวของ Eco Summer เป็นอีเวนต์นั่นเองนะครับนี่แล้วก็เป็นตัวละครอย่างจูเลียนโลกินี่มายืนเลยนะครับ ในอีเวนต์อันนี้เนี่ยนะครับเหมือนจะเป็นคล้ายๆไออีเวนต์ดูโอโกลัสนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้จะมีปาร์ตี้นะนับเนี่ยปาร์ตี้4นะครับแล้วก็อันนี้ striker 0/5นี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าคืออะไรแต่ว่าเหมือนเล่นเป็นตี้ได้4คนนั่นเองนะครับ แล้วก็ของจะมีให้แลกประมาณนี้นะครับก็มีตัวของ Go Effect มี emote อะไรเหมือนคล้ายๆไออีเวนต์ก่อนหน้านี้อีเวนต์อะไรวะ สักอย่างผมลืมแล้ว <laughs> นะครับมันคล้ายๆอีเวนต์ก่อนหน้านี้อ๋ออีเวนต์ไอ้ bunny นะครับอีเวนต์อีเตอร์คล้ายๆกันเลยนะครับลักษณะ เล่นแล้วก็ได้ของมานะแล้วก็อันนี้เป็นตัวของ emote นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันสามารถดูตรงนี้ได้แล้วนะครับว่ามีตัว emote อะไรบ้างนะ นับนี่ท่านอนสุดชิล ก็เนี่ยนะครับ 1%เป็นท่าอะไรอย่างงี้นะครับน่าจะมีเพลงนะไอ้ท่า 1% เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวของการ์ด player card นั่นเองนะครับก็สวยนะเอาจริงๆนะครับเท่ดิ แบบบึ้มบั้มเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวของ leaderboard นั่นเองครับ leaderboard เนี่ยนะครับก็คือ ถ้าเป็นติด top 3นะครับจะได้ตัวของ Effect Go นะครับของอันนี้เนี่ยอันนี้นะครับส่วน top 25นะครับจะได้เป็น Effect Go ลูกบอลชายหาดนี้นะครับแล้วก็ top 100นะครับจะได้เป็นตัวของ เหมือนเป็นปราสาททรายเป็น Effect Go นั่นเองนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับซึ่งเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับจะเป็นการทำตัวของ Chemical ระหว่างเนลอิซางินะครับกับตัวของ Hiori นั่นเองนะครับแต่ว่า Hiori เนี่ยนะครับไม่ได้ขึ้นเป็น legend แต่อย่างใดนะครับอยู่ epic เหมือนเดิม นะครับก็ผมแค่เดาเล่นๆไว้นะว่าอาจจะขึ้นนะสรุปก็ไม่ได้ขึ้นนะครับก็คืออยู่ epic เหมือนเดิมโอเคไปนะครับเราจะไปลุยกันเลยละกันนะครับโอเคครับนะมาเราจะมาสอนวิธีการใช้งานตัวของ Chemical ระหว่าง Hiori กับ NEL Isagi กันเลยละกันนะครับในการใช้งานเนี่ยนะครับตัว Hiori นะครับต้องมี skill ตัว C นะครับแล้วก็ตัวของ NEL Isagi นะครับต้องมี skill ตัว C เหมือนกันนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเฟรมส่ง part มาให้มันขึ้นเอฟเฟกต์กันนะครับเวลา Hiori ส่งมานะครับมันจะมีเอฟเฟกต์กับ NEL Isagi แบบนี้นะครับ เหมือนของไอเนลบาจิระเลยนั่นเองนะครับเป็นเอฟเฟกต์แบบเนี้ยนะครับเป็นเนี่ยแบบเมื่อกี้นะครับซึ่งเวลาที่ ไอ Hiori ส่งมาเนี่ยนะครับส่งมานะ skill C ของเราจะขึ้นเป็นคำว่า chemical นะครับ นี่ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการเล็งเนี่ยในเซิร์ฟ test เนี่ยนะครับตัวของ Hiori เนี่ยนะครับเป็นคนเล็ง get ไหมทุกคนคือสมมติว่าบอลอยู่กับอ่ะสมมตินะอันเดี๋ยวเฟรมเพิ่งส่งนะครับก็คือเหมือนกับว่า chemical ใช่ปะปกติถ้าเป็นคนที่ทำ chemical เนี่ยคนที่จะต้องยิงเนี่ยคือคนที่โดนส่งลูกพาสให้ใช่ปะแต่ว่าในเซิร์ฟ test อะไม่รู้ว่าอีท่าไหน Hiori ดันต้องเป็นคนเล็งแทนนะครับก็เดี๋ยวลองกันเลยพร้อมกันเลยแล้วกันครับก็คือเดี๋ยวผมจะให้เฟรมไม่เล็งนะส่วนผมเล็งนะครับก็เดี๋ยวเล็งอัดกำแพงไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคส่งมาเลย
むき出しにするだけがエゴじゃないで。俺はストライカーだ。
โอ้ยโคตรเท่โอเคแสดงว่าเซิร์ฟ test น่าจะยังไม่เต็มตัวนะครับโอเคเซิร์ฟหลักก็คือให้ตัวของ NEL Isagi เลงนั่นเองนะครับอู้แต่เหมือนจะแรงมากเลยนะเมื่อกี้นะโอเคนะเดี๋ยวจะมาลองวัดระยะกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งผมจะวัดระยะนะอะเล็งตรงถึงตอนนี้ขอเล็งตรงช่วงคนดูก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับตรงไอ้หัวฟ้านะคนนู้นนะครับมาเราจะมาลองกันเลยแล้วกันนะเฟรมมาโอ้โห <laughs> นับมา
むき出しにするだけが
คือเฟรมบูลลี่มันนะเฟรมบอกว่ามันก็คือ direct shoot นะครับแบบธรรมดาบูลลี่นะ <laughs> อุ้ยนี่ direct อุ้ยได้อยู่นะนับระยะอยู่ที่ช่วงประมาณอุ้ยมันก็80 70ได้นะครับถ้าไม่รวมบอลไหลนะครับก็ประมาณ 70% นะครับแต่ติดบูลลี่นะดู direct shoot ธรรมดาทำไม่ได้นะเฟรมเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมลูกมันไม่โด่ง
กูไปเดี๋ยวก็กูยิงเข้าไปเลย
<laughs> นะก็คือมันก็เหมือน direct shoot ธรรมดานั่นแหละนะครับแต่ว่ามีแอนิเมชันเข้ามาแล้วก็ลักษณะลูกเนี่ยเป็นลูกที่ยิงโด่งมากขึ้นนะเดี๋ยวนะทุกคนผมคิดไปคิดมาถ้าเราใช้หน้าโกมันต้องเล็งยังไงวะ <laughs> คือถ้าสมมติว่าลูกมันโด่งใช่ไหมผมกลัวว่ามันจะเด้งไปชนคานแบบปึ้งอย่างเงี้ยเอ้ยเกือบเข้านับกลัวว่าเด้งจะชนคานงั้นเดี๋ยวผมลองให้แล้วกันนะเดี๋ยวทำให้ดูอีกสักรอบสองรอบแล้วกันนะเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะเอาง่ายๆมันก็แค่กด C ทั้งสองคนนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองเล่นๆให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเล็งหน้าประตูเนี่ยต้องเล็งประมาณไหนอะไรยังไงแล้วกันนะครับโอเคนะก็เดี๋ยวผมจะลองแบบรอบแรกผมขอลองต่ำๆให้ safe ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเล็งช่วงประมาณเนี่ยนะครับตรงด้านล่างของโกแล้วกันนะไปฮะ เมื่อกี้อะไรแบบ
むき出しにするだけが
นะครับแต่เอ้ยแต่ผมว่าผมชอบนะเอฟเฟกต์
ストライカーだ。
นี่ไง โอ้โห ทุกคนแรงนะครับ ถ้าใครจะใช้เล็งต่ำเดี๋ยวผมลองอีกลูกหนึ่งให้นะครับว่าต้องเล็งอะไรประมาณไหนละกันนะครับ ถือว่าแถมๆไปละกันนะ เพราะว่าคลิปนี้มันสั้นนะมันสั้นมาก เอาจริงๆ ถ้าผมรวมรีวิวเลยเนี่ย มันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ โอเคนะอยู่ที่เส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็เล็งที่ช่วงประมาณจุดสีขาวนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันละกันนะครับ ผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะได้แล้วล่ะ
むき出しにするだけが笑顔じゃないで。俺はストライカーだ。
มา แต่ที่แน่ๆนะครับทุกคน คือเสียงโคตรดัง โอเค นะครับ ก็ ถ้าเราอยู่ช่วงประมาณตรงแถวนี้นะครับ ให้เราเล็งเนี่ยตรงจุดสีขาวนะครับ ระยะแถวช่วงจุดสีขาวทั้งหมดนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Chemical ระหว่างตัวของ Hiori นะครับ กับตัวของ NEL Isagi นั่นเองนะอย่างที่ผมบอกไปนะว่าคลิปมันสั้นนะ เพราะฉะนั้นอ่ะผมเลยแถมตัวนี้มาละกันครับ แบบวิธีการยิงแถมมาให้ละกันนะครับ มานะครับ ต่อจากนี้จะเป็นการแจกโค้ดนะครับ เกม delay ขนาดนี้นะครับ ให้โค้ดมานี่น่าโดนกระทืบ <laughs> นะครับหยอกหยอกเรา คือเกมเขาเรียกอะไรนะ เกมมัน delay แบบตอนแรกมัน4 ทุ่ม แล้วก็ย้ายไป5 ทุ่ม แล้วก็ย้ายไปเที่ยงคืน แล้วก็ย้ายมาตี 1และแอปก็บอกตี 2นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 2:30นะครับที่อัดกันอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้ตี 2:50 <laughs> ไม่ใช่ครึ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาที่โค้ดแรกกันก่อนเลยละกันนะโค้ดแรกเนี่ยนะครับจะเป็นตัวของ New Summer แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะครับไออัศเจรีเนี่ยห้ามลืมนะครับต้องมีนะ ไม่งั้นโค้ดไม่ทำงานนะครับ ได้ตัวของ 5 Lucky Spin ตัวของ 4 นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นตัวของ New Shame นะครับ แล้วก็ 1.1M นะครับ แล้วก็เครื่องหมายอัศเจรีนะ โอเคนะ อีกโค้ดนะครับจะเป็นตัวของ4 Hour นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นมีความพิเศษนิดนึงนะครับ คือหลังจากนี้ 4 ชั่วโมงนะครับ คือโค้ดนี้เนี่ยหลังจากเกมอัปเดตมาเนี่ยนะครับจะหมดอายุภายใน 4 ชั่วโมง ซึ่งผมกำลังคิดอยู่ว่าทำไปทำไม <laughs> นะครับเพราะว่าแบบเกม delay ขนาดนี้ยังเอาโค้ดที่แบบจำกัดเวลามาอีกนะก็โอเค ตามนั้นนะครับ4 hour นั่นเองนะครับ ก็คือได้ตัวของ 5 Lucky Spin ตัวของสไตล์นะครับ แล้วก็ 5 Lucky Spin ตัวของ 4 นั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ รวมๆกันนะครับ ก็คือมีตัวของ 4 เนี่ย Lucky Spin ของ 4 เนี่ยนะครับ ทั้งหมด 10 นะครับ แล้วก็ Lucky Spin ของสไตล์เนี่ยทั้งหมด 15 นะครับ คือเกม delay เกือบ 4 ชั่วโมงนะ ไม่ใช่เกือบอะน่าจะ 4 นะ น่าจะโค้ด4 ชั่วโมงเนี่ย น่าจะหมายถึง 4 ชั่วโมงที่ delay นะครับ ก็แจกแค่นี้ระวังโดนแฟนเกมถึงหน้าบ้านนะครับ <laughs> อยากนะ โอเค ก็ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะเอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ